มาดูเหตุการณ์ที่เชียงใหม่นิดนึงฮะคุณผู้ชมมีเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งนะครับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพื่อที่จะไปธนาคารแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าไปธนาคารปกติเราไปต้องฝากเงินใช่ไหมหรือว่าไปเบิกเงินแต่สิ่งที่เขาทำคุณผู้ชมมันคือการเข้าไปธนาคารเอามีดออกมา
ใช่
แล้วก็จี้เพื่อเอาเงินครับ นี่คือช่วงจังหวะนะครับที่ผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมครับกำลังเข้าไปในธนาคารแห่งหนึ่งนะคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่านี่ฮะพอเขาเข้าไปแบบเนี้ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยวงกลมแดงคือมีดนะครับเขาพยายามที่จะจี้เอาเงินจากพนักงานในธนาคารนะครับที่กำลังทำงานอยู่โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ธนาคารแห่งหนึ่งตรงบริเวณสาขาสี่แยกหนองประทีปถนนเจริญเมืองตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่ฮะหลังจากที่ได้เงินไปแล้วเดินลงกลับไปเลยอะ
สบายใจเฉิบเลยดูไม่ได้รีบร้อนด้วยนะ
สบายใจเฉิบเลย ไม่ได้ดูตกใจอะไรเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินออกไปเลยแล้วเหมือนที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่าตอนที่เขามาถึงธนาคารเนี่ยคือนั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาไม่ได้เอารถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองมาเลยหลังจากก่อเหตุคุณผู้ชมเห็นว่าได้เงินไปประมาณ
ค่ะ อืม
40,000 บาทนะครับแล้วก็หนีเข้าไปในซอย SR คอนโดซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับธนาคารคนเห็นเหตุการณ์เรื่องนี้ครับเป็นคุณป้าชื่อว่าป้าพลอยนะฮะแกเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นอยู่ตรงบริเวณหน้าธนาคารเลยป้าพลอยให้ข้อมูลกับทีมข่าวครับแกบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยแกไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะคนที่เดินทางเข้าไปแล้วทราบภายหลังว่าไปจี้เอาเงินจากพนักงานในธนาคารเนี่ยแต่งตัวปกติมากเหมือนคนมาทำธุรกรรมตามปกติเลยพอรู้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แกก็ตกใจเหมือนกันครับ
ค่ะ อืม
ลงมาปกติมากดอก
มันเหมือนกับคนมาติดต่อธนาคาร
ใช่เขาก็เลยไม่ได้สังเกตว่าเป็นคนร้ายหรือเป็นคนปกติ
อืม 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 อ๋อเราก็ไม่รู้ไม่ทันสังเกตเลย
ใช่ มันลงมาปกติมากเพราะว่าถ้านะ ไอ้เนาะก็ ไอ้คนที่มันมาซ่อม
อืม
เครื่อง
อืม
นะคนว่าลงมาปกติ เขาถามว่าเป็นคนอย่างไร
อืม
ใส่แมส
อืม
แล้วมีดยาว
อืม
แล้วลงมาปกติมากถามว่าเขาวิ่งลงมาหรือเปล่า คนว่าลงมาแบบปกติไอ้เขาก็
ไม่ทันสังเกตเลยอืม
ใช่ เขาก็คิดว่าเป็นลูกค้าปกติ
นี่ฮะคุณผู้ชมเสียงของป้าพลอยนะขายลูกชิ้นอยู่ป้าพลอยบอกก็ไม่คิดเหมือนกันคือทุกอย่างมันดูปกติเหลือเกินพอมารู้เหตุการณ์โอ้ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดคุณผู้ชมทางสภ.แม่ปิงนะครับเข้ามาในธนาคารแล้วนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบเหตุการณ์ทั้งหมดเห็นว่ามีการเก็บลายนิ้วมือแฝงเพื่อที่จะเอาไปตรวจสอบหาตัวคนร้ายต่อไปด้วยครับ
ค่ะ